สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกคนค่ะ ป้ากุลมีแนวสิเว้าสู่ฟังค่ะ ป้ากุลออกคลิปไปและล่ะคลิปหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันคลิปมันดูขรุขระป้ากุลก็เลยสิมาซ้ำค่ะ ก็สิมาเว้าซ้ำคลิปที่ ป้ากุลฝันน่ะค่ะ ฝันเห็นอันพระพันปีน่ะค่ะ ฝันเห็นพระพันปี มื้อนี้ก็ฝนตกดีดีฝนตกหมดมื้อค่ะมื้อนี้ค่ะ อาบน้ำหัวก็แล้ว <laughs> ฝันเห็นพระพันปีน่ะค่ะที่เพิ่นเสด็จมา เป็นวัดแห่งหนึ่งค่ะ เป็นวัดแห่งหนึ่ง ป้ากุลก็ไปรับเสด็จค่ะไปรับเสด็จนำเพิ่นค่ะ ก็ ป้ากุลก็เคยไปรับเสด็จจริงๆแล้วป้ากุลก็เคยรับเสด็จเพิ่นค่ะอยู่สนามบินเมืองอุดรค่ะสมัยแต่โดนแล้วค่ะแต่เป็นสาวพู้นน่ะค่ะแต่เป็นสาวน้อยพู้น <laughs> ค่ะไปอิหยังบุคือได้ไปรับเสด็จนำเพิ่นค่ะ มีแต่สมัยก่อนเอิ้นอันในอันเอิ้นในหลวงซุมื้อนี้เอิ้นฟ้าชายเนาะค่ะเพิ่นมากับแม่เพิ่นค่ะ ก็ได้ไปรับเสด็จเพิ่นค่ะ ก็ฝันเห็นเพิ่นค่ะฝันเพิ่นมาว่าซั่น เพิ่นน่ะบ่เว้าหยังจักคำค่ะเพิ่นเลยเอาผ้าไหมมาให้ป้ากุลค่ะ สีเขียวงามงาม สีเขียวงามว่าซั่นอันเอาไปตัดใส่ว่าซั่นเพิ่นว่า เอาไปตัดใส่ว่าซั่นว่าใส่ให้มันสวยๆว่าซั่นเพิ่นว่า มันป้ากุลสิโชคดีบ่ค่ะพี่น้องซวยแล้วมันสิโชคดีบ่ <laughs> ค่ะก็เลย นั่นล่ะก็เลยดีใจเจ้าของน่ะ เพิ่นก็บ่ว่าอิหยังค่ะเพิ่นก็เว้าเท่านั้นล่ะ เพิ่นก็ยิ้มเพิ่นแฮ่งผู้งามเนาะสมัยก่อนน่ะค่ะสมัยแต่เพิ่นยังหนุ่มๆอยู่เพิ่นผู้งามผู้งามเจ้าของก็อยากผู้งามคือเพิ่นน่ะค่ะ <laughs> ก็เลยโอ๊ยกูสิไปตัดอันใส่งามๆคือเพิ่นว่าซั่นว่าในใจเจ้าของว่าคือจั่งเจ้าของตัดผ้าเป็นแล้วนี่ล่ะสมัยอันช่วง นั่นน่ะค่ะ ก็เลยว่าโอ๊ยสิไปตัดใส่งามๆไปตัดเอาเองใส่งามๆว่าซั่นว่าคือใส่คือเพิ่นเพิ่นคือผู้งามแท้ว่าซั่นว่า ป้ากุลก็ ดีใจเนาะค่ะ ปกติป้ากุลฝันเห็นเพิ่น เคยฝันเห็นเพิ่นสมัยก่อนน่ะค่ะ ฝันเห็นเพิ่นจั่งซี้คือมันเลขมันเป็น9889แหมค่ะ FC เลขมันเป็น8998ที่ฝันเห็นเพิ่นจั่งซี้น่ะ แต่เที่ยวนี้มันสิแม่นบ่มันสิเป็นบ่ค่ะ มันสิเป็นจั่งซั้นบ่ค่ะ ก็ถ้าฟังเบิ่งเนาะว่ามันสิคือสมัยก่อนบ่ค่ะ สิฝันคิ้วบ่รอบนี้ <laughs> โอ๊ยฝันคิ้วให้ FC ละได้นำแหน่ค่ะ สุยอันยามเราบ่ออกคลิปหั้นเข้าความฝันน่ะค่ะ ยามเราออกคลิปหั้นสุยปัดสุยแปดอยู่ค่ะก็เลย มาเว้าสู่ FC ฟังก็เอาเราไปจอบๆมันแม่เบิ่งว่ามันสิคือบ่คือความฝันป้ากุล คือแต่เก่าบ่หั้นนะมันสิเป็นแนวใดจั่งซี้นะค่ะ ก็ฝาก FC ไว้ค่ะ ฝนตก นาก็บ่ทันได้ลงหัวก็ลงไปเบิ่งค่ะ ลงไปเบิ่งบ่ทันได้เฮ็ดหยังค่ะ <laughs> ไปหาเมื่อวานไปหาขอกล้าเพิ่น ไปหาขอกล้าพู้นล่ะ ไอ้เซียนน้อยเพิ่นตกกล้าไว้อยู่ก็เลยไปถามเพิ่นให้ดำซะก่อนแหน่ว่าซั้น <laughs> ว่าสิ้นเดือนสิดำว่าซั้นเพิ่นว่าสิ้นเดือนพู้นล่ะค่อยสิดำว่าซั้นว่าแต่ว่าอั่นรวยบ่เลิกเพิ่น เฮ็ดนาปีนี้รวยบ่เลิกน่ะค่ะ รวยบ่เลิกอั่น เพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นอั่นเฮ็ดบ่หลายไร่ดอกเฮ็ดนา7ไร่ว่าซั้นเพิ่นว่า อั่น เพิ่นได้ให้อั่นญาติเพิ่นน่ะตกกล้าไว้ท่า เพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่กรุงเทพน่ะค่ะ เพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่แต่ว่าเพิ่นได้จ้างคนดกเมื่อวานนี้ ได้กล้า300ว่าซั้นว่า300มัด สิเหลืออยู่ดอกประมาณ200ว่าซั้นเออให้มันเหลือเท่าใดก็สิเอาเท่านั้นล่ะก็เลยว่าจั่งซี้ ป้ากุลว่าให้เพิ่น ให้อย่าให้ผู้ใดเด้อก็สิว่าจั่งซี้สิมาเอาก็เลยว่าจั่งซี้ บ่ให้ดอกว่าซั้นว่า ค่ะ ก็ นั่นล่ะกับหัวกับพ้อเพิ่นโดนแล้วเดะรวยบ่เลิกก็ได้ค่ะ เซียนน้อยก็โดนแล้วบ่ได้ไปหาเพิ่นค่ะไปเที่ยวเจ้าของลงแต่ ไปชลบุรีไปพัทยาน่ะค่ะเจ้าของก็ บ่ได้ไปพ้อเพิ่นจักเที่ยมื้อวานนี้ก็ได้ไปซั้นดอกมื้อวานนี้ไปหาเพิ่นค่ะก็เลยพ้อเทิงพี่เทิงน้องล่ะค่ะ พ้อกันเทิงพี่เทิงน้อง เพิ่นก็ว่า ข้อยก็เที่ยวไปเที่ยวมาล่ะว่าซั้นว่าไปแหน่มาแหน่ว่าซั้นว่า แนวบ้านเกิดเพิ่นอยู่พี้เนาะค่ะกรุงเทพก็เป็นบ้าน ลูกเต้าอยู่ค่ะเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นก็มีบ้านอยู่ค่ะ ค่ะ อย่าลืมค่ะ FC อั่น8998น่ะค่ะ ถ้าเบิ่งว่าสิฝันอีกบ่ใกล้แล้วมื้อนี้ก็วันที่27แล้วค่ะ วันที่27แล้วก็ใกล้แล้วเดะเนาะค่ะอีกบ่กี่มื้อก็ออกแล้วค่ะบ่ ถ้าเบิ่งว่ามันสิฝัน อีกบ่ฝันแนวใดบ่หั้นนะ ถ้าป้ากุลก็คันคิดว่าสิอั่น จัดตัวนี้ล่ะ คันแม่นว่าป้ากุลซื้อน่ะค่ะสิจัดตัวนี้ล่ะแต่ว่า เอาอันเลขบ้านเลขที่เจ้าของไว้แล้วค่ะ อย่างละใบค่ะ 4114 กับ 0990 บ่ซื้อไว้ค่ะ นั่นล่ะ ก็บ่ทันได้ซื้ออีกค่ะ ไว้อย่างละ 2 ใบบ่ หมดไปหลายเติบเดะเกือบพันแล้วเนี่ย <laughs> ซื้อไปนี่ก็เกือบพันแล้วเดะนี่ <laughs> ค่ะ ฝาก FC ไว้แหน่ค่ะ ห่ามันแม่นค่ะ ก็โดนๆก็ได้ลงคลิปยาวเที่ยหนึ่งเนาะค่ะ ลงแต่คลิปสั้นไปหั้นล่ะ เพราะว่ามันเป็นจั่งใดบุซุมื้อนี้เหรียญมันเป็นจั่งใดบุกระท่อนกระแท่นจั่งใดบุ อันบุญนำโชคเพิ่นว่าเฮ็ดคลิปสั้นโลดยายว่าซั้นว่าเฮ็ดคลิปสั้นโลดว่าซั้นได้คือกันล่ะว่าซั้นเหรียญก็วิ่งคือกันนั่นล่ะว่าซั้นว่า เอาสิลองเฮ็ดคลิปสั้นเบิ่งว่าซั้นดอกว่าก็ฝากไว้นำค่ะ ฝากก็มีหยังก็สิส่วนมากก็สิไปคลิปสั้นเด้อ FC เอ้ย คลิปยาวก็โดนๆสินี่เที่ยหนึ่งพยายามอยู่ดอกพยายามสิลงอยู่จักสิเว้าอิหยังค่อยสิครบ10 นาทีแต่เดี๋ยวนี้ก็7 นาทีหนึ่งจักสิเว้าหยังแหน่ <laughs> อันคนมีโชคก็บ่รู้ว่ามาแต่ชลบุรีไปค่ะก็บ่ทันรู้ค่ะเพิ่นลงไปทำธุระธุรังเพิ่นกับครอบครัวเพิ่นค่ะได้ยินอั่นเซียนน้อยเว้าว่าเพิ่นบ่อยู่บ้านว่าซั้นเพิ่นลงไปพู้นโอ้พ่อเลี้ยงเว้าให้ฟังค่ะเทิงอั่นมื้อวานเซียนน้อยเพิ่นก็เว้ามื้อพ่อเรืองเว้าให้ฟังค่ะพ่อเรืองภูมิกโพน่ะค่ะว่าสิไปถ่ายเลามื้อใดก็บ่ได้ไปค่ะเลาว่าเลาฝันดีอยู่แต่ผัดออกโรงบาลนี่ว่าซั้นเลาว่าก็สิมื้อใดว่างๆก็สิไปอยู่ก่อนนี่ล่ะก่อนหวยออกนี่ล่ะค่ะก็สิไปอยู่ค่ะฝากไปนำแหน่ค่ะฝากติดตามแหน่เด้อค่ะฝากติดตามป้าแหน่ค่ะโอ้ยอยากมีหมู่มีพวกไปหลายๆค่ะมีหมู่มีพวกมีพวกคือเก่าค่ะอันนี้ก็คนเข้ามาเบิ่งก็น้อยๆค่ะบ่คือแต่ก่อนค่ะมาเบิ่งให้หลายๆแหน่เด้อมาคุยกันแหน่มานี่กันแหน่ค่ะผู้ใดสิ add LINE มาก็ add LINE มาเบอร์ใดล่ะฮึเบอร์เบิ่งเด้อค่ะป้ากุนเบิ่งเบอร์ก่อน 084737โอ้บ่แม่นแหม 084373 856 6ค่ะ กับนี่ล่ะค่ะ <laughs> เฮ็ดจั่งซี้เอาล่ะจำเบอร์เจ้าของบ่ได้ค่ะนี่คือเบอร์ add LINE เด้อค่ะเด้อเข้ามาเบิ่งซ้ำก็ได้ค่ะ ก็นั่นล่ะ คันบ่คักใจก็เข้ามาฟังเบิ่งค่ะที่อ่านให้ฟังนั่นล่ะค่ะเบอร์ add LINE add LINE มาใหม่ค่ะ เบอร์เก่าๆโทรศัพท์ก็พังก็ได้หา โทรศัพท์ใหม่ค่ะ ก็เลยเบอร์ก็พังไปนำกันก็ LINE ก็พังไปนำกันค่ะ ก็กู้ได้หน่อยๆนึงค่ะค่ะเอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะค่ะสวัสดีค่ะ